ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ RoV Pro League ที่ไอซีจีเฟ บาสตาเจมส์ ได้บังคับลาครับใน RoV Pro League ตามกันไปสู้คู่แข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ RoV Pro League 2010 Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ RoV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีม Talon Esports
Talon Esports 4-0ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนแชม
ตีบ้านบูบี้ตีไปตีไปตีไปที่ไหนทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับที่เทคทารอน
ทีมของแชมเปี้ยนครับของ RoV Pro League ครับ 2020 Winter กับดีแท็ก Talon
เกมมันวัดกันที่ตีบ้านไงล่ะไอ้หนุ่ม
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับเตาถ่าน eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร ยุติด้วยดี 4 อดีตผู้เล่นบุรีรัมย์แถลงขอโทษต้นสังกัด ปิดคดีฟ้องร้องที่กินระยะเวลากว่า 3 ปี ขณะที่ทีมกระต่ายคลั่งeArenaก็แยกทางกับอดีตซุปเปอร์สตาร์เชอรี่แล้ว ด้านPSGก็ทำช็อก ปล่อยดาวรุ่งมากฝีมือ DCB ออกจากทีม ก็เรียกได้ว่ามหากาพย์การฟ้องร้องที่กินระยะเวลาเกือบ 3 ปี ระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ยื่นเป็นโจทก์ฟ้องกับอดีต 4 ผู้เล่นของพวกเขา เชลลี่ มีมาร์ค ลิมิก และเจมโค ล่าสุดคดีฟ้องร้องนี้ครับ ก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้ว ถ้าใครยังจำกันได้ครับ เหตุการณ์การฟ้องร้องจุดเริ่มต้นครับ คือในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล RoV Pro League ซีซั่นที่ 3 ณ ขณะนั้นครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็เรียกเสียงฮือฮาครับ ด้วยการกระชากตัวผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ทั้ง 4 เชลลี่ ลีมิก มีมาร์ค และเจมโค มาจากทีมเบคอนไทม์ทีมชื่อดังที่หยุดทำทีมไปในตอนนั้น โดยพวกเขาทั้ง 4 คนครับ ช่วยบุรีรัมย์คว้าอันดับที่ 1 ในรอบเก็บคะแนน ก่อนไม่สามารถพาทีมบุรีรัมย์ไปสู่ฝั่งฝันพ่ายแพ้ในรอบเพย์ออฟก่อนจบฤดูกาล RoV Pro League ซีซั่นที่ 3 ด้วยอันดับที่ 3 ซึ่งจากจุดนี้ครับเรื่องราวต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรบุรีรัมย์และ 4 ผู้เล่นที่ย้ายมาจากเบคอนไทม์ก็เริ่มจะไม่สู้ดีนักเมื่อหนึ่งในผู้เล่นครับได้มีการออกมาเปิดเผยว่าผู้ใหญ่ภายในทีมปราสาทสายฟ้า สั่งพวกเขาไม่ต้องลงเล่นให้กับสโมสรในการคัดเลือกทีมตัวแทนไปแข่ง AWC 2019 อีกต่อไปแล้ว แน่นอนครับว่าไทม์ไลน์ต่อมาสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้สโมสรบุรีรัมย์ตัดสินใจแบบนี้ครับ สาเหตุครับก็มีตามออกมา เมื่อประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอย่างคุณชยนกชิดชอบ และทีมกฎหมายของสโมสรได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าได้สั่งยกเลิกสัญญากับอดีต4ผู้เล่นทั้ง 4 เชลลี่ มีมาร์ค ลีมิก และเจมโคเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งในครั้งนั้นครับสโมสรบุรีรัมย์ยังได้เปิดเผยอีกว่าสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยจะดำเนินการฟ้องร้องว่าด้วยการผิดสัญญาที่อดีตผู้เล่นทั้ง 4 คนครับมีการไปเซ็นสัญญาซ้อนกับแอปสตรีมมิ่งเกมชื่อดังไปรับงานสปอนเซอร์โดยที่ไม่ขออนุญาตสโมสรก่อนบวกกับณขณะนั้นครับอดีตผู้เล่นทั้ง 4 คนยังมีการไปตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นบนโซเชียลจนส่งผลให้สโมสรบุรีรัมย์ได้รับความเสียหายทั้งเชิงภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของสโมสรสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดครับคดีการฟ้องร้องที่ต่อสู้และทำการเจรจามาตั้งแต่ปี 2019 ก็ดูท่าจะจบลงด้วยดีครับเมื่ออดีตผู้เล่นบุรีรัมย์ทั้ง 4 คนที่ตกเป็นจำเลยในการยื่นฟ้องของสโมสรเชลี่พัฒน์ ภัทรพิลมมีมาร์ค กวีวชิรพัฒน์ ลีมิก สิริชัยสุขพันธ์ และเจมโค เด่นชัย เอี่ยมเผ่าจีน พวกเขาทั้ง 4 คนครับก็ได้โพสต์เผยแพร่หนังสือแสดงความเสียใจถึงสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตบนหน้า Facebook fanpage ของพวกเขา โดยหนังสือแสดงความเสียใจก็มีเนื้อหาดังนี้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกับนายกวีวชิรพัฒน์ นายสิริชัยสุขพันธ์ นายเด่นชัยเอี่ยมเผ่าจีน และนายพัฒน์ ภัทรพิลมในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานั้น พวกเราตระหนักถึงผลกระทบต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ พวกเราขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งบัดนี้พวกเราและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตได้ร่วมกันปรับความเข้าใจและยุติปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วด้วยดีพวกเราขอขอบคุณกับประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอันเป็นผลให้พวกเราได้เติบโตขึ้นอีกระดับ สุดท้ายนี้พวกเราจะน้อมรับความเห็นของท่านและจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในอนาคตต่อไปลงชื่อกวีวชิรพัฒน์ สิริชัยสุขพันธ์ เด่นชัยเอี่ยมเผ่าจีน นายพัฒน์ ภัทรพิลม และหลังจากที่อดีต 4 ผู้เล่นบุรีรัมย์ทั้ง 4 ครับได้เผยแพร่หนังสือแสดงความเสียใจต่ออดีตต้นสังกัดทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับพวกเขาครับก็ได้ออกมาแถลงการขอบคุณต่ออดีตผู้เล่นทั้ง 4 เช่นกันสำหรับคดีฟ้องร้องนี้ครับที่แยกฟ้องร้องเป็นตัวบุคคลต่อผู้เล่นทั้ง 4 คดีความครับก็น่าจะสิ้นสุดลงไปแต่กับอีกหนึ่งคดีฟ้องร้องครับที่บริษัทเบคขับเคยออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2562 ที่บริษัทเบคขับครับได้เปิดเผยผ่าน Facebook Fanpage ว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมีการยื่นฟ้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาต่อพวกเขา โดยเรื่องคดีในส่วนนี้ครับก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมออกมาแต่อย่างใดว่าคดีแพ่งนั้นได้ข้อยุติอย่างไรหรือคดีอาญาศาลตัดสินเป็นแบบไหนซึ่งท่านในส่วนการฟ้องร้องนี้มีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมครับผ่าน eSport ครับเราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุดและพาเพื่อนๆครับข้ามไปดูข่าวต่อไปและยังอยู่กับข่าวในแวดวง ROV กันต่อความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมกระต่ายข้างเอเลนาครับพวกเขาครับก็ได้ประกาศแยกทางกับอดีตผู้เล่นซูเปอร์สตาร์และผู้ช่วยโค้ชของทีมอย่างเชลี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชลี่ครับเขาย้ายมาร่วมทีมeArenaในช่วง mid-season transfer เมื่อฤดูกาล ROV Pro League 2021 Summer ซึ่งเชลี่ครับฝากผลงานกับทีมจนถึงทัวร์นาเมนต์คัดเลือก Road to AWC 2021 ก่อนจะผันตัวมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับสถานีต่อไปของเชลี่ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยยังมีออกมาไม่มากนักแต่ล่าสุดครับทางทีมเบคอนไทม์ที่อดีตซุปเปอร์สตาร์อย่างเชลี่เคยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งทีมทางทีมเบคอนไทม์ครับก็ได้ออกมาโพสต์แบบทันควันว่าวันนี้พวกเขาไม่มีการ farewell แต่ welcome กำลังแอบดิวอยู่ซึ่งการที่เบคอนไทม์ออกมาโพสต์แบบนี้ครับก็ไม่มีใครรู้ครับว่าทางทีมเบคอนไทม์จะโพสต์ปั่นกระแสเล่นๆหรืออาจจะแอบดิว welcome back เชลี่ ยังไงเรื่องนี้ครับเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเราพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับกับอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของทีม PSG Esport ล่าสุดทางทีม PSG ครับพวกเขาก็ช็อกแฟนคลับด้วยการประกาศแยกทางกับ DCB หนึ่งในผู้เล่น jungle ดาวรุ่งมากฝีมือโดยการอำลาทีมครั้งนี้ของ DCB ครับทางทีม PSG ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องต้นว่า DCB ครับจะไม่ได้ย้ายไปสู่ทีมร่วมลีกทีมอื่นแต่อย่างใดซึ่งสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจแยกทางกันนั้นเป็นเพราะ DCB ครับติดภารกิจในเรื่องการเรียนและตัวน้องบีมต้องเตรียมทุ่มเทโฟกัสเพื่อเข้าสอบสู่รั้วมหาวิทยาลัยเป็นลำดับแรกนั่นเองสำหรับผลงานของ DCB ตลอดระยะเวลา 4 เดือนกับสโมสร PSG DCB ครับพาทีมจบอันดับที่ 7 ใน ROV Pro League 2021 Winter และเริ่มทำผลงานกับทีมดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการพาทีม PSG ครับคว้าอันดับที่ 3 ใน Road to AC 2021 และจบความเคลื่อนไหว ROV ในประเทศกันไปแล้วครับ ทีนี้ครับพาไปดูความเคลื่อนไหวศึก AC 2021 ที่ได้บทสรุปของตำแหน่งแชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ย่อย 1v1 เรียบร้อยแล้วที่ 2 ผู้เล่นจากบาเลนเซียและดีแท็กทารอน อย่างอัลมอนพีและอีเลสพวกเขาครับไปได้ไกลสุดในรอบรองชนะเลิศอัลมอนพีครับพ่ายแพ้เบิงจากไซงอนแฟนทอมไป 1-2 ส่วนอีเลสครับก็พ่ายแพ้หลุนหลุนจากวันทีมไป 1-2 เช่นกันสำหรับตำแหน่งแชมเปี้ยนปีนี้ครับก็มาจากเวียดนามอีกครั้งครับโดยเป็นเบิงครับ jungle skill play สูงที่ในรอบชิงชนะเลิศครับปราบหลุนหลุนไปด้วยสกอร์ 2-0 เบิงครับก็คว้าเงินรางวัลชนะเลิศที่ตีเป็นเงินไทยไปกว่า 330,000 บาทส่วนการแข่งขันรอบ group stage ครับที่หยุดพักการแข่งขันไป 1 วันก็กลับมาระเบิดศึกอีกครั้งแล้วโดยผลการแข่งขันของเมื่อวานครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็เก็บชนะได้ต่อเนื่องครับทีมปราสาทสายฟ้าอัด X Esport ไป 2-0 ส่วนผลคู่อื่นๆครับทีมโอลิมปัสที่นำโดยเจจักก็โดนทีมออลเกมเมอร์จากจีนอัดไป 0-2 และคู่ไฮไลท์ประจำวันครับ V Gaming จากเวียดนาม พวกเขาเนี่ยก็ยังไร้เทียมทานอัดแชมป์เก่าแมททีมไป 2-0 ซึ่งการพ่ายแพ้ของแมททีมในแมตช์นี้ครับถ้าพวกเขาอยากเข้ารอบน็อกเอาท์โปรแกรม 2 แมตช์ที่เหลือที่ต้องปะทะกับออลเกมเมอร์และโอลิมปัสแมททีมครับพวกเขาต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ทั้งหมดและในส่วนโปรแกรมของวันนี้ครับเป็นคิวการแข่งขันของกลุ่ม B คู่ไฮไลท์ของวันครับก็ถูกยกให้เป็นการ rematch รอบชิง GCS ซีซั่นที่ผ่านมาห้องของกระจูดครับปะทะกับวันทีม ส่วนทีมจากไทยครับก็มีบาเลนเซียมีคิวลงสนาม 1 แมตช์บาเลนเซียครับมีโปรแกรมที่ไม่ยากเย็นนัก ต้องปะทะกับอาร์คเอ็งเจิลจากอินโดนีเซีย การแข่งขันวันนี้ครับเริ่มถ่ายทอดสด 12 นาฬิกาเป็นต้นไป และเช่นเคยครับดูข่าว ROV จบไปแล้วเราพาเพื่อนๆครับไปพบกับช่วงรู้ทัน e-สปอร์ตรอบโลกกันต่อกับความเคลื่อนไหวศึกแชมป์โลก PUBG Mobile PUBG Mobile Global Championship 2021 โดยการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับมีทีมจากไทยคว้าสิทธิ์ไปเข้าร่วมด้วยกันถึง 3 ทีม MS ชลบุรี Infinity และ FaZe Clan โดยทีมจากไทยและทีมจากเอเชียทีมอื่นๆจะถูกจัดไปอยู่ในลีกอีสต์ลีกตะวันออกซึ่งการแข่งขันรอบ weekday ในสัปดาห์แรกครับก็น่าเสียดายครับที่1ใน 3 ทีมไทย FaZe Clan ครับไม่สามารถทำอันดับเข้าไปเล่นในรอบ Super Weekend สัปดาห์แรกได้โดยมีเพียงแค่ MS ชลบุรีที่จบอันดับที่ 7 และ Infinity เท่านั้นที่จบอันดับที่ 15 ที่จะได้ไปลุยต่อในรอบ Super Weekend สัปดาห์แรก และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนว่าเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับข่าวในคลิปนี้ คิดว่า Mad Team ที่รวมซุปเปอร์สตาร์ดังที่ฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่เกือบหมดจะสามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้หรือไม่ คิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ